สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกรรมาธิการเพื่อประชาชน วันนี้จะนำคุณผู้ชมไปติดตามดูการทำงาน ความคืบหน้าและผลสัมฤทธิ์ของคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎร ไปพบกับท่านประธานชัยยาพรหมาครับ
ครับวันนี้เป็นเรื่องของการทำงบประมาณของจังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดสุรินทร์2จังหวัด เกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณปี 2563 นะครับที่ผ่านไปแล้ว แล้วก็แผนงานงบประมาณปี 2564 แล้วก็แผนงานโครงการของงบประมาณตามพรกเงินกู้ 4 แสนล้านในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโควิด เราจะเห็นได้ว่า ใน2จังหวัดนี้เนี่ยก็เหมือนกับจังหวัดอื่นๆที่กรรมาธิการได้เชิญเข้ามา นั่นก็คือว่า แผนงานโครงการนั้นยังไม่สอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาที่สภาพัฒน์ได้กำหนดหรือไม่ โดยเฉพาะในเรื่องของเจตนารมณ์ของการใช้เงิน ในการฟื้นฟูเยียวยาทางด้านเศรษฐกิจ 4 แสนล้านนั้นเนี่ยเน้นในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ เราจะเห็นได้ว่าในแต่ละจังหวัดที่เสนอโครงการเข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดความซ้ำซ้อนกับงบประมาณปกติ ซึ่งสามารถที่จะไปใช้งบประมาณของหน่วยงานราชการในงบปกติได้นะครับเราจะเห็นได้ว่ายังมีเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องถนนหนทางเรื่องอะไรต่างๆที่เป็นการสร้างสาธารณูปโภค ซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันในเรื่องของ การฟื้นฟูหรือการกระตุ้นเศรษฐกิจ การกระตุ้นกำลังซื้อ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากในขณะนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าคำขอของแต่ละจังหวัดที่ส่งเข้ามาในขณะนี้เนี่ยที่สภาพัฒน์ได้มาชี้แจงเนี่ยครับก็ประมาณ1 ล้านล้าน กว่านั้นแล้วนะครับ ในขณะที่เงินเรามีอยู่แค่4 แสนล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยการกลั่นกรองโครงการต่างๆ ที่มีความเหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคอย่างมาก ในขณะเดียวกันเนี่ยงบประมาณปี 2564 เนี่ยก็เข้ามาพอดี มันก็จะเป็น2เรื่องที่จะต้องเกี่ยวข้องกันว่า งบประมาณเยียวยา 4 แสนล้านเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะสอดรับหรือต่อเนื่องกับแผนงานงบประมาณในปี 2564 อย่างไร อย่างน้อยใน2เรื่องนี้มันควรที่จะเกี่ยวเนื่องกัน และก็มีความ เกี่ยวพันกันว่าในแต่ละจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย จะต้องเน้นในเรื่องของภารกิจหลังจากปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 นี้ว่าจะดำเนินการอย่างไร เพราะว่าในขณะนี้เนี่ยในขณะที่เม็ดเงินมีอยู่อย่างจำกัดนะครับ แล้วเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง คือจะต้องบอกความจริงกับประชาชนว่าสถานการณ์ของรัฐบาลในขณะนี้เนี่ย ก็มีปัญหาในเรื่องของสถานะทางการเงินนะครับ โดยเฉพาะปัญหาหลังจากเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ย การประมาณการจัดเก็บรายได้ในปี 2564 ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของงบประมาณเนี่ยมันต่ำกว่าประมาณการ นั้นมันก็เป็นเรื่องของในการที่รัฐบาลเนี่ยจะต้อง จัดงบประมาณแบบขาดดุลต่อเนื่องมา 7 ปีแล้วนะครับในขณะนี้เนี่ยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย ได้กู้เงินมาชดเชยวงเงินงบประมาณในการขาดดุลงบประมาณเนี่ยตั้งแต่ปี 2557 58 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ ก็อยู่ประมาณ 2.6 ล้านล้านนะครับรวมพรกเงินกู้ที่เราผ่านสภาไปแล้วอีก1 ล้านนะฮะ1ล้านล้านเนี่ยก็เป็น 3.6 ล้านล้านแล้ว นะครับแล้วก็พูดถึงเงินกู้ ที่ชดเชยเงินงบประมาณในปี 64 อีกประมาณ 600,000 กว่าล้านเนี่ย รวมแล้วก็ประมาณ4ล้านล้านไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือการกู้เงินมาเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณเพราะฉะนั้น ข้อจำกัดดังกล่าวเนี่ยในการจัดทำงบประมาณปี 2564 เนี่ยนะครับมันจึงมีข้อจำกัดว่าเราต้องมีความระมัดระวังอย่างน้อยเราต้องบอกความจริงกับประชาชนว่าสถานการณ์วันนี้มันไม่เหมือนเดิมอันไหนที่ยังไม่มีความจำเป็นในรายละเอียดของโครงการซึ่งอาจจะทำให้กระทบกระเทือนกับเรื่องสถานะทางการเงินของประเทศเนี่ยก็ควรที่จะระงับไว้ก่อนนะฮะแล้ว อันที่จะต้องใช้ในเรื่องของแผนฟื้นฟูเยียวยา 4 แสนล้านเนี่ยมันควรที่จะเป็นเม็ดเงินในการลงไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่อให้เกิดกำลังซื้อในการฟื้นฟูให้ธุรกิจเข้าอยู่ได้แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพให้เกิดขึ้นให้ได้อันนี้คือเป้าหมายสำคัญที่แต่ละจังหวัดเนี่ยจะต้องทำงานสอดคล้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ คนที่ได้รับหน้าเสื่อ ในการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราก็อยากจะให้แต่ละจังหวัดเนี่ยได้สอบถามความคิดเห็นก็คือการระดมความเห็นจากทุกภาคส่วนนะครับจากฝ่ายประชาชนจากฝ่ายการเมืองจากฝ่ายส่วนราชการแล้วเนี่ยก็ควรที่จะรับฟังมุมมองที่ยังตกหล่นอยู่เนี่ยแล้วก็ให้แต่ละจังหวัดเนี่ยไปทำแผนแล้วก็ทำการประสานงานในการ จัดกำหนดรูปแบบในการประชุมเพื่อระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนในการจัดทำงบประมาณไม่เฉพาะในเรื่องของงบประมาณที่ผ่านมานะครับ งบประมาณปี 64ในเข้าสู่สภาแล้วเนี่ย งบประมาณฟื้นฟูเยียวยา 4 แสนล้านแล้วเนี่ยเรายังมีแผนปฏิทินของงบประมาณปี 65 ซึ่งขณะนี้กำลังนับหนึ่งแล้ว นะครับเดือนสิงหาเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการที่หน่วยงานราชการในแต่ละจังหวัดเนี่ยทำเรื่องคำขอเนี่ยส่งมายังส่วนกลางเพราะฉะนั้นปฏิทินดังกล่าวเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความต่อเนื่องว่าในงบประมาณ 63 64 65 เราจะต้องบูรณาการนะครับในการบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำงบประมาณของแผ่นดินของประเทศนี้ให้เกิดสมบูรณ์และเงินกระจายไปสู่ประชาชน อย่างเต็มที่นั่นคือเป้าหมายสำคัญที่การทำงานที่กรรมาธิการกำลังติดตามอยู่ในขณะนี้
ในส่วน2จังหวัดที่มาวันนี้ชัยภูมิกับสุรินทร์ท่านประธานและก็กรรมาธิการมีข้อห่วงใยหรือข้อสังเกตใดเป็นพิเศษของ2 จังหวัด
ข้อห่วงใยก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ยังเน้นในเรื่องของ แผนงานโครงการเดิมซึ่งอาจจะเป็นแผนงานที่เคยตกหล่นมาในปีที่ผ่านมาก็คือการปัดฝุ่นโครงการเก่าๆที่อาจจะตกกรอบในการพิจารณาเนี่ยเอาเข้ามาสู่กระบวนการในการทำงบประมาณปี 64 หรือปี 65 ต่อไปแต่กรรมาธิการเราอยากจะเห็นว่า การใช้งบประมาณเนี่ยได้คำนึงถึงการแก้ไขปัญหาของประชาชนอย่างตรงเป้าที่สุดนะครับถ้าแหล่งน้ำเนี่ยก็ควรที่จะลงไปยังกระจาย ซึ่งมันอาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนมากกว่าที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า นี่คือประสิทธิภาพในการบริหารงบประมาณครับ
และทั้งหมดนั้นคือกรรมาธิการเพื่อประชาชน พบกับรายการของเราได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ